สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอ Smart Pen คือปากกาอัจฉริยะที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อช่วยให้นักออกแบบสามารถสร้างสรรค์งานได้สะดวกขึ้น โดยปากกานี้มีโปรเจคเตอร์ในตัวที่สามารถฉายภาพแบบเสื้อผ้าหรือการออกแบบต่างๆ ได้แบบทันที ช่วยให้คุณเห็นภาพเสมือนจริงของผลงานก่อนลงมือทำ นอกจากนี้ยังสามารถ sync กับซอฟต์แวร์ออกแบบ เพื่อให้การทำงานง่ายและรวดเร็วขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างงานออกแบบที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง คุณประโยชน์ที่สำคัญของ Smart Pen 1. ลดเวลาในการออกแบบและผลิต 2. เพิ่มความแม่นยำในการสร้างสรรค์ผลงาน 3. รองรับการแก้ไขและปรับปรุงได้ทันที 4. ช่วยสร้างสรรค์งานดีไซน์ที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย 5. บูรณาการกับเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น AI และ 3D Modeling 6. ลดการใช้วัสดุสิ้นเปลือง แสดงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ กลุ่มเป้าหมายหลักของสินค้านี้คือ นักออกแบบแฟชั่น นักเรียนด้านออกแบบ รวมไปถึงสตูดิโอและบริษัทแฟชั่นที่ต้องการเครื่องมือที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูง ปากกาอัจฉริยะนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย มีคุณภาพระดับมืออาชีพ และยังสามารถช่วยยกระดับกระบวนการออกแบบให้ทันสมัยขึ้น การเปรียบเทียบสินค้าที่ออกแบบใหม่กับสินค้าที่มีอยู่ในตลาด เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องมือการออกแบบเสื้อผ้าที่มีในตลาด ปากกาอัจฉริยะนี้มีความโดดเด่นตรงที่สามารถฉายภาพโปรเจคเตอร์ได้ทันที โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอื่น ๆ และยังใช้งานได้รวดเร็วและแม่นยำกว่าเครื่องมือทั่วไป รวมถึงการรองรับการเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์ชั้นนำ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในงานออกแบบที่มีความซับซ้อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ